นี่คือเจ้าแม่กวนอิมหยกเขียวองค์ใหญ่ที่สุดในโลก คือชิ้นส่วนแยกจากหยกก้อนใหญ่ 32 ตัน ที่หลวงพ่อวิริยังนำมาจากประเทศแคนาดา เพื่อมาแกะสลักเป็นพระหยกเขียว และอีกส่วนหนึ่งให้แกะสลักเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ โดยช่างแกะสลักระดับโลกชาวอิตาลี การแกะสลักครั้งนั้นเป็นไปได้ยาก ศาสตราจารย์เปาโลต้องพบกับอุปสรรคมากมาย ทั้งด้านทางเทคนิคและเครื่องใช้ในสมัยนั้นที่ยังจัดหาได้ยากและชำรุดบ่อยครั้ง เนื่องจากหยกคือชิ้นงานคือแร่ที่มีความแข็งมาก ตอนนั้นการแกะสลักกำลังขึ้นรูปร่าง ทางคณะกรรมการบอกว่าพระหัตถ์นั้นอยากให้ยกสูงขึ้นอีกนิด ขอให้ยกขึ้นอีกหน่อยได้ไหม แต่ช่างก็เห็นว่างานออกมาดีแล้ว แกจึงน้อยใจขอหยุดพักกลับบ้านอิตาลีไป1 เดือน มีคืนหนึ่ง แกได้นอน